สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูมัทฉะปั่นทำสองขนาดทั้งแก้ว สิบแปด ออนซ์และ ยี่สิบสอง ออนซ์ เน้นรสมัทฉะเข้มข้นแบบสะใจ เริ่มเลยจ้า ลีก็จะใช้ผงมัทฉะของ เค ซี Interfood หรือร้านเพื่อนๆมีแบบไหนก็เอาไป adapt ได้จ้า แก้ว สิบแปด ออนซ์ เราก็จะใส่ผงมัทฉะ เค ซี Interfood ที่ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งไม่ต้องตักพูนมากนะทุกคน ช้อนชาหนึ่งประมาณ สาม กรัมก็พอแล้ว เพราะว่าเขาเข้มข้นมากไม่อย่างนั้นมันจะฝาด น้ำร้อนจ้า สี่สิบห้า มิลลิลิตร เทลงไปเลยละลายผงมัทฉะให้เข้ากับน้ำร้อน ละลายไม่หมดก็ไม่ต้องซีนะคะ เราต้องเอาไปปั่นอยู่ดีจ้า นมข้นหวานใส่ไปที่ สามสิบ มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ออนซ์นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยนมข้นจืด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร และนมพาสเจอร์ไรซ์ยี่ห้อที่ชอบเลย หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ น้ำเชื่อม ยี่สิบห้า มิลลิลิตร สูตรปั่นจะขาดน้ำเชื่อมไม่ได้เลยนะ ไม่อย่างนั้นความหวานจะไม่ถึง เพราะถ้าใส่แต่นมข้นหวานมันก็จะมีความหนักนมเกินไป เวลาปั่นน้ำแข็งแก้วนึงออกมาก็จะไม่ชูรสมัทฉะนะคะ ก็เลยใช้น้ำเชื่อมช่วย จากนั้นก็เตรียมเครื่องปั่นให้พร้อม ปีใหม่เราก็ถอยเครื่องปั่นใหม่มานะคะ ใส่น้ำแข็งหนึ่งแก้วครึ่ง ถ้าเพื่อนๆชอบแบบหนืดมากๆ หนืดแบบดูดยากๆอะค่ะ ใส่หนึ่งแก้วครึ่งลงไปได้เลย แก้วขนาด สิบแปด ออนซ์ จากนั้นก็เทมัทฉะที่เราเตรียมไว้แล้ว ปิดฝาให้เรียบร้อย รุ่นนี้จะเป็นฝาแบบซีลยางเหนียวแน่นมาก ตามด้วยก้านปั่นนะคะ เอาไว้สำหรับคนน้ำปั่นของเราจ้า วิธีใช้ก็จะกดปุ่มปั่นหยาบก่อนนะคะ สักแป๊บหนึ่งพอน้ำแข็งเริ่มแตกตัวก็กดปุ่มปั่นละเอียดค่ะ เร่ง speed ความเร็วตามที่ชอบเลย ถ้าชอบหนืดมากเนี่ยไป speed ขั้นสุดได้เลยนะคะ แต่ลี่ใช้แบบแค่กลางๆก็รู้สึกว่ามันโอเค มันพอแล้ว และนี่ก็คือมัทฉะปั่นที่ไม่ได้ใส่ผงปั่นไม่ได้ใส่ผง frappe ใดๆเลยนะคะ ใช้ความแรงของเครื่องอย่างเดียวค่ะ เทใส่แก้วเสิร์ฟจ้าขนาด สิบแปด ออนซ์ หรือใครอยากจะตกแต่งแบบไหนก็ได้นะคะ อันนี้เราจะปั่นแบบเพียวๆ ไม่ได้แต่งอะไรเลย รสชาติมัทฉะเข้มข้นแบบนำโดดมากๆเลยนะคะ ยังมีรสชาติฝาดนิดๆที่ปลายลิ้นอยู่นะ แล้วก็ได้รสชาติความหวานแบบกลางๆ ใครที่ทานมัทฉะไม่เก่งรู้สึกเข้มไปก็ลดผงมัทฉะเหลือช้อนชาเดียวก็พอค่ะ ต่อกันที่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ใส่ผงมัทฉะสองช้อนชาหรือประมาณ หก กรัมก็พอ ช้อนชาแบบเบาๆ พอดีช้อน น้ำร้อนอยู่ที่ ห้าสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ละลายผงมัทฉะให้เข้ากับน้ำร้อน จากนั้นก็มาเติมนมข้นหวาน สี่สิบ มิลลิลิตร ใส่นมข้นจืด สามสิบ มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง ออนซ์ค่ะ และตามด้วยนมสดหรือนมพาสเจอร์ไรซ์ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร จากนั้นก็น้ำเชื่อม สามสิบ มิลลิลิตร ใครชอบหวานมากหวานน้อยปรับที่น้ำเชื่อมนะคะ ไม่ต้องปรับที่นมข้นหวานนะ นี่สีมัทฉะเข้มข้นสะใจขนาดใส่แค่ สอง ช้อนชาเบาๆเอง เอาไปปั่นให้เรียบร้อยแล้วก็เทใส่แก้วเสิร์ฟจ้าขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ แก้วนี้จะมีความเป็นน้ำดูดง่ายมากกว่า เนื่องจากลี่ใส่น้ำแข็งแค่ หนึ่ง แก้วพูนนะคะ เลือกกันตามชอบเลยนะ อยากจะทำแบบไหน แต่ส่วนตัวลี่ชอบแก้วแบบน้ำคลุกคลิก ยี่สิบสอง ออนซ์มากกว่านะ เนื่องจากเวลาไปสั่งน้ำปั่นแล้วแบบหิวน้ำมากๆอย่างเงี้ยมันดูดไม่ขึ้นแล้วรู้สึกอารมณ์เสียนะคะ แต่บางคนเขาก็ชอบแบบสมูทตี้ขั้นสุดเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบได้เลยค่ะ ปรับให้เข้ากับลูกค้าที่ร้านเราเลยไม่มีถูกไม่มีผิด ทั้งนี้รสชาติมัทฉะจะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับยี่ห้อมัทฉะที่เราใช้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิมจ้า ครั้งหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking.